สวัสดีค่ะ ตะวันใกล้พลบค่ำแล้วนะคะ จะเริ่มทำงานช่วงเย็นแล้วค่ะ ดิฉันทำงานไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ประมาณห้าโมงเย็นนี่ก็จะเริ่มสอนพิเศษแล้วค่ะ ก็จะมีเด็กๆมาให้สอน ไม่เยอะค่ะ เด็กบ้านนอกเราสองสามคนเท่านั้นเอง ก็ว่าจะมาเก็บ เนี่ยค่ะ ฟักหอมไว้แกงพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าเมื่อวานกับเมื่อคืนฝนไม่ตกค่ะ ก็เลยจะเก็บ เพราะว่าลูกใหญ่ มากและกลัวจะแก่ก่อน ถ้าฝนลงมาอีกก็จะไม่เก็บค่ะ เพราะว่าถ้า ฟักหอมเนี่ยดูดน้ำมากเกินไปมันก็จะเน่าอะค่ะ เวลาเราเก็บมา เคยลองเก็บสองครั้งแล้วค่ะ ครั้งแรกก็ ฝนไม่ตกก็คือมีแดดนะคะสองวัน ครั้งที่สองก็ เก็บทั้งฝนตกๆแล้วเก็บมาวางไว้ประมาณ สามสี่ วัน น้ำยางก็เริ่มไหลออกจาก ปลายเนี่ยค่ะ ก็เหมือนจะเน่านะคะ นี่ก็ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ แดดก็เริ่มส่องหัวล้านอีชั้นแล้วล่ะค่ะ แต่งหน้ามาเตรียมทำงานนะคะ แต่ต้องมาตัดฟักหอมก่อน เดี๋ยวเย็นนี้ฝนตกเดี๋ยวก็จะลืมอีกค่ะ ต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรา เขาเรียกว่าอะไร ทำนายไม่ได้นะคะ พยากรณ์ไม่ได้ว่ามันต้องเป๊ะไหม เห็นไหมคะ จะตัดโชว์นะคะเนี่ย ก็คือ ถ่ายทำคนเดียวอะไรคนเดียวหมดก็จะไม่สะดวก อืมนะคะ ตัดฟักหอมคนก็หน้าหอม ยอตัวเองนะคะ โอ้ย โอ้ยลูกใหญ่และหนักมากค่ะ ตกดินไปละ เอาขึ้นมานะคะเนี่ย อืม เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ถ้าเทียบกับหน้าอีชั้นนี่ก็ เนี่ยนะคะ จะให้ดู อืม มุมไหนดี เนี่ยค่ะ อืม ก็ใหญ่เท่าหน้าอีฉันเลยอีฉันเป็นคนหน้าใหญ่ อืม หนักก็ประมาณสองกิโลกว่าได้ค่ะ ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ครั้งที่แล้วก็แกงเผ็ด นะคะ รอบนี้จะทำอะไรตัดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าฝนตก เอ่อ น้ำเข้าก็เดี๋ยวเน่าอีก แค่นี้แหละค่ะ จบการรีวิว การตัดฟักหอม ก็เหมือนกับคอนเทนต์โง่ๆชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็เอาละค่ะ ให้ท่านผู้ชม ชมว่า เราอยู่บ้านนอกเราทำอย่างไร บ้างแต่ละวันแล้วก็ใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ พยายามปรับปรับตัวกันไปค่ะ จบการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ